สวัสดีครับวันนี้เรา มาติดตั้งกันต่อจากมื้อวานนะครับ นี่เป็นขั้นที่3นะครับ ของรอบนี้นะครับ นี่เป็น MU 5702นะครับรถรุ่นใหญ่นะครับ ใหญ่ ซ้ำๆกันกับ M60 แหละครับเนี่ย รถรุ่นใหญ่ๆนะครับ เรามาถึงจะเศร้านะครับพี่น้อง นี่เขาก็กำลังเตรียมของลงเลยครับเด้อ MU นะครับ MU เขาติดมาหลายคันแล้วนะครับ นี่นะครับพี่น้อง คันใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวครับเบิ่งกันนะครับติดออกมาแล้วสิ เป็นยังไงนะครับเพราะ อันนี้ก็เป็นคันที่2ของหมู่บ้านแล้วมั้งครับของบ้านนี้นะครับเพราะว่า อันนี้ คันแรก47แรงนะครับเด้อที่เอามาติดบ้านนี้บ้านหนองแสงนะครับ ตำบลดอนดู อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่ครับ นั่นแหละ เดี๋ยวถ้าติดตามกัน เฮ็ดเสร็จแล้วจะออกมารอสำเร็จนะครับขนุนใหญ่นะครับ ครับหลังจากที่เราติดตั้งนะครับ เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ นี่ ออกมาสวยงามเลยนะครับรถรุ่นใหญ่ๆนะครับ ติด มาแล้ว สวยงามนะครับรอครับเขากับตัวรถรับรถพอดีเลยนะโครงสร้างของเขาเฮ็ดมานะครับ บ่ใหญ่เทอะทะว่าบ่เลยรถนะครับ นี่ครับ พอดีกับหลังคารถนะครับ สวยงามนะครับ
อ๋อหลังซีเขียนพอดีหลังคาบ่
ซ้ำกันเพื่อน
นี่นะครับ ใหญ่ๆนะครับ นะครับ ให้เบิ่งความรอนะครับ โครงสร้างแข็งแรงนะครับ รับรถนะครับ สวยงามนะครับ พอดีกับตัวรถนะครับ นี่ทางนี้เป็น control ไหนลองดึงอันนี้ด้วยปล่อยมัน นี่นะครับดึงง่ายนะครับ ดึงง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราจะลองให้เบิ่งนะครับเด้อ นะครับเราจะลองให้เบิ่งนะพี่น้อง ลองใบมีดก่อน ยกหางยกหาง ครับหางก็ใส่ได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ทุกอย่างใช้ได้คือเก่า นะครับทุกอย่างใช้ได้คือเก่านะครับนี่ครับใบมีดนะครับ ใบมีดก็ใส่ได้คือเก่านะครับ ครับแล้วให้ไปลองยกเบิ้งนะครับว่ายกสูงส่ำใดนะพี่น้อง คันใหญ่ๆเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับยกสูงแน่นอนนะครับ โอ้บนนะครับถ่วมหลังคานะครับ หลังคาเรานะครับ สูงนะครับ นี่นะครับ เนาะ ก่อนเท้าเหย ส่งงานนะครับว่าเทสให้เบิ้งทุกอย่างนะครับ ใส่ได้ใส่งานได้ทุกอย่างนะครับ นะครับเพลินๆอยู่พอดีมือนะครับพอดีมือ นะครับ เพิ่ม เหลือๆนะครับ เนี่ยคันมันยกขึ้นสูงเลยรถหลายเขาก็ขยับเข้ามาได้อีกนะครับพี่น้อง ยับ สูดเข้ามาอีกเพื่อความแข็งแรงนะครับ มันรับรถนะครับ บ่ไอ หนักรถเขานะครับ ยกสูงๆนะครับ นะครับบัดนี้ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทร อันนี้หรือไปเบิ่งผลงานเขานะครับว่าเขาไปติดตั้ง อยู่ไสแน่นะครับ มีรถรุ่นใดแน่นะครับไปเบิ่งศึกษาเบิ่งก่อนก็ได้นะครับพี่น้อง เบิ่งแล้ว เบิ่งคักๆเราจึงค่อยสั่งก็ได้นะครับเด้อ แต่มันคักๆใจเลยถึกใจเราค่อยสั่งก็ได้นะครับ แล้วก็นี่ก็ไก่ขี้ฮอดหนากูมันแล้วเด้อ ฝากฟังเด้อครับเด้อ เดี๋ยวคิวมันสิยาวก่อนนะครับฮอดยามกูมันนะครับ นะครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้เขาก็ จิกลับบ้านครับ เดินทางไปเตรียมขึ้นของอีกนะครับ จะไปส่งทางไหนก็พี่น้องก็ถ้าติดตามเบิ่งนะครับเด้อ เขาออกทุกมื้อนะครับ ออกเกือบทุกมื้อนะครับ ครับ ไปจากนี้ครับ เดี๋ยวพี่น้องให้เบิ่ง รูปทรงองค์ประกอบนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ถ้าติดตามเขาได้เรื่อยๆนะครับพี่น้อง